สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยในเรื่องต้องรู้กับผมเกณฑ์สิทธิ์กันทจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับการจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองนั้น นอกจากจะต้องมีการวางแผนการเงินที่ดี และนำไปปฏิบัติด้วยแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการมีความคิดหรือแนวคิดแบบคนรวยนั่นเองครับเพราะต้องไม่ลืมว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้นได้ เริ่มต้นมาจากความคิดทั้งนั้นครับเรื่องต้องรู้วันนี้เลยจะพาไปดูงานของ T. Harv Eker ผู้เขียนหนังสือเรื่องถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ซึ่งจะมาบอกกับเราครับว่าคนรวยนั้นเขามีวิธีคิดมีแนวคิดกันอย่างไรบ้างครับ แนวคิดแรกคนรวยเชื่อว่าฉันสร้างชีวิตด้วยตัวเอง พูดง่ายๆก็คือคนรวยจะเชื่อว่าต้องสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพิงผู้อื่น หรือแม้แต่มรดกตกทอดจากพ่อแม่ เหมือนกับมหาเศรษฐีหลายคนนะครับที่เกิดในครอบครัวที่ยากจน แต่ก็สามารถสร้างฐานะจนร่ำรวยทุกวันนี้ด้วยตัวเองครับ ต่อมาคนรวยมีหัวการค้าตั้งแต่เด็ก เศรษฐีส่วนใหญ่มักจะมีประสบการณ์การค้าขายมาตั้งแต่เด็ก อย่างบิลเกตส์ครับมีรายได้จากการรับเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในวัยกว่า 10 ปีเท่านั้น หรือแม้แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์เศรษฐีระดับโลกที่เคยขายของตามบ้าน แล้วก็ส่งหนังสือพิมพ์เป็นต้นครับ คนรวยคิดการใหญ่ไม่มองเล็ก ธรรมชาติของคนรวยจะชอบคิดแต่การใหญ่ เช่น เวลาคิดจะเปิดร้านอาหาร ก็ไม่คิดแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง แต่คิดไปถึงร้านอาหารขนาดใหญ่ที่อาจขายแฟรนไชส์ได้ในอนาคต หรือก้าวไกลโกอินเตอร์ไปต่างประเทศทีเดียวครับ คนรวยหาความมั่งคั่งอื่นที่ไม่ใช่แค่รายได้ประจำ ข้อนี้คงไม่ต้องอธิบายกันมากครับ เพราะก็รู้อยู่แล้วว่ารายได้ประจำนั้นคงไม่ทำให้เกิดความมั่งคั่งได้อย่างแน่นอนครับ ที่สำคัญคนรวยมีเงินไว้ช่วยทำงาน ไม่ใช่ทำงานเพื่อเก็บเงิน เมื่อพวกเขาทำงานหนักได้เงินมาแล้ว เขาก็จะรีบนำเงินไปลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ ผิดกับคนจนที่เอาแต่คร่ำเคร่งทำงานหนัก เพื่อได้เงินมาเก็บสะสมไว้ครับ นอกจากนี้คนรวยยังเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา มักขวนขวายหาความรู้อยู่เสมอ ทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว พวกเขาจะชอบเรียนรู้และมีนิสัยรักการอ่าน แต่คนจนมักจะบอกว่าฉันรู้แล้วอยู่เสมอครับ คนรวยแล้วจะยิ่งสมถะและใช้ชีวิตเรียบง่าย นั่นเป็นเพราะพวกเขารู้คุณค่าของเงิน และมีการบริหารจัดการที่ดีนั่นเองครับ และพวกเศรษฐีเก่าส่วนใหญ่ก็มักใช้วิถีชีวิตสมถะและเรียบง่าย มากกว่าเศรษฐีใหม่ที่เพิ่งจะร่ำรวยขึ้นมาครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นวิธีคิดของคนรวยครับที่คุณจะสามารถนำไปปรับใช้และพัฒนาตัวเองได้นะครับ ส่วนใครที่บอกว่าเร็วไปจดไม่ทัน เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกับวิธีคิดของคนรวยทั้ง 7 ข้อของเราวันนี้ครับโดยข้อแรกคนรวยเชื่อว่าฉันจะสามารถสร้างชีวิตได้ด้วยตัวเอง มีหัวการค้าตั้งแต่เด็ก คิดการใหญ่ไม่มองเล็ก มองหาความมั่งคั่งอื่นที่ไม่ใช่แค่รายได้ประจำคนรวยมีเงินไว้ช่วยทำงานนะครับเรียนรู้ตลอดเวลา และที่สำคัญคนที่รวยแล้วจะยิ่งสมถะและยิ่งใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือยครับ สุดท้ายนะครับจะต้องไม่ลืมว่าทุกแนวคิดจะสำเร็จผลได้ก็ต่อเมื่อลงมือนำไปปฏิบัติเท่านั้นนะครับ และพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ